อ่ะขวัญหาวันนี้มาร่วมงาน
เร็ว
SIRISINLAPIN เป็นไงบ้าง product ต่างๆเห็นผลิตภัณฑ์บ้างเราหรือยัง
ก็สวยมากเลยนะคะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบเราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราได้แบบว่า
อืม
สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะคะ ร่วมสมทบทุนอย่างเงี้ยแล้วก็เราอาจจะทุกคนที่ซื้อเสื้อผ้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ขวัญมองกลาง
อืม
แล้วเสื้อคอลเลกชันของเขาอะเขาก็จะเป็นเก้าเฉดสี
เออขวัญมองตรงมองตรง
เขาก็จะเป็นเก้าเฉดสีซึ่งเหมาะสำหรับสายมูอย่างเรา
อืม เออ
และเราเป็นสายมูที่แบบว่ามีความสวยที่แน่แท้ด้วย
เอออันนี้เราพูดเราเองเลย
เอ้ยหมายถึงคนอื่นด้วย ความสวยของคนอื่นด้วยว่าแบบอย่างสมมติคนไหนที่รู้ว่าเราจะมงคลแบบใส่สีแดงมีเดช
เออ เออ
ทำไมต้องมีลูกคู่
เออ
<laughs> แบบว่ามีเดชมีอำนาจแบบว่าส่งเสริมในเรื่องความรักสีชมพูอะไรเราก็มาสามารถเลือกได้เพราะว่าคอลเลคชันของเขาวันนี้ก็จะเป็นเก้าสีแม่สีทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็เงินที่เราได้ในเนี้ยค่ะเราก็จะได้ผลประโยชน์ของเราด้วยก็คือสามารถลดหย่อนภาษีได้2เท่า
อืม เออ อืม
แล้วเราก็สามารถสมทบทุนให้กับโรงพยาบาลด้วย
โอ้
ค่ะก็เหมือนกับว่าเราได้ความสวยให้ตัวเราเองได้เรื่องมงคลแล้วก็บริจาคแล้วก็เรื่องความเป็นโรคเนี่ยเราก็สามารถลดหย่อนภาษีของเราได้ด้วยเหมือนกัน
เออ เออ เออโอ้โหตามบีฟเลยเนาะ
แต่ชุดเราดู แต่ชุดเราดูเป็นแฟชั่นมากเลยนะดูแบบว่า
เออ
เออหมุน
คือใส่ได้ใส่ได้ใน
แฟร์มีกระเป๋าด้วยมี
สายแฟร์มีกระเป๋า
ใส่ได้ในชีวิตประจำ
กระเป๋า
เออมีกระเป๋าเขาด้วย
วัน
ใช่
เอาเหรอ
มีกระเป๋าของเขาด้วยอยู่
เอาเข้าเซ็ตเหรอ
เออ
เข้าเซต
อันนี้คือใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้เลยเนาะเออ
ใช่คือไม่จำเป็นต้องไปออกงานแล้วขวัญจะบอกว่าใส่เสื้อผ้าสบายมาก
อืม อืม
คืออย่างบางทีเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรที่
สวยเสื้อสวย
ใช่ อะไรที่แบบว่าเป็นจากฝีพระหัตถ์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าใส่แล้วก็จะมงคลกับชีวิตเราอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่า
อืม
คือจุดสูงสุดในชีวิตเราใช่ไหม
อืม
แต่ว่าด้วยความเชื่อของเรื่องสีด้วยแล้วก็เรื่องความเป็นเสืออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าปีเสือ
ยังไงก็จะไม่มีใครทำร้ายเราได้
เหรอ
ชุดเราก็เข้ากับลิฟต์เราเลย
วันนี้
โคตรดุ
เนอะ
เออ
ทุกวันนี้
เข้ากับลิฟต์ด้วยนะ
เข้ากับลิปยูซี่พอดีเลยเนาะเอออันนี้ยูซี่สีอะไรครับขวัญยูซี่
ใช่เข้ากัน ใช่ขอบคุณค่ะ
เอา
สีอะไรฮะ
ออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้วออกมาอีก
เบอร์อะไรเบอร์อะไรไม่หยิบ ไม่รู้เลยเหรอ
สีอะไรสีอะไร
สีแดง
เออ
สีสกาเลตก็เป็นสีที่หนูทา
สกาเลต
บังเอิญเลยโนหยิบ
ใช่ค่ะ
เออ
มาสีนี้พอดี
ไม่ใช่หนูทาเองตลอด
อ๋อ
อ๋อพกมาด้วยอันนี้แล้วปกติเวลาเราหุ่นดีนะมันต้องกินพวกยาขับถ่ายอะไรพวกนี้ไหมตัวช่วยอะไรมีไหม
เออ เออสี
ในกระเป๋ามีไหมไม่มีอ่ะ
ที่ ใช่ไม่มีไม่ได้พกอะ
ไม่ได้เตรียมมาโอเค
เดี๋ยวมีข้างหลังในดอก
อันนั้นทานก่อนนอน
แต่วันนี้ขวัญก็แบบว่าทำบุญ
ทานหนึ่งสอง
ทำบุญด้วย
ด้วยแบบว่าประเดิมทำบุญคนแรกเลย
ใช่ก็ท
ค่าตัวคือยกให้งานเลยอะฮะ
ค่าตัวไม่มีเลยไม่รับเลย
ก็เมื่อกี้ที่ไม่รับสายก็ไม่รับสายคุณแม่
อ่า
แต่คุณแม่ไม่หยุดคุณแม่ไปโทรหาพี่ PR พี่เก๋บอกว่าเงินที่ให้ค่าน้ำมันน้องขวัญนะแม่ช่วยทำบุญไปนะ
เออ
นี
เออซึ่งขวัญไม่รู้เรื่อง
่
แต่ว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไรคะเรามีจิตใจที่ต้องการจะช่วยเหลืออยู่แล้วเพราะว่าโดยส่วนตัวขวัญคุณลุงก็ได้รับการรักษาจากที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วยเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อืม อืม เออเพราะฉะนั้นก็ยินดีเต็มที่เลย
ยินดีค่ะยินดีก็อยากจะเชิญชวนทุกคนอย่างเงี้ยไม่ว่าจะแบบว่าคนไทยที่อยู่ทั้งในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ได้สามารถโอนเงินมาให้ขวัญก็ได้มาช็อปให้อย่างเงี้ย
เออ อืม
เออ
เฮ้ย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้โอนมาจากทางมูลนิธิ
โอนเข้า ให้เขาสิโอนเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ ไม่ใช่โอนเงินมาให้ขวัญแล้วขวัญไปช็อปให้ขวัญไปเลือกให้
เออ เขามีมูลนิธิ
แต่เขาไม่ได้เลือกนะขวัญช่วยเขา
เออ ช่วยด้วย
เยอะแล้ว
เออขวัญเอง
ยังไงก็คืออยากจะเลือกให้อยู่
เข้ามูลนิธิค่ะ
เออ
เข้ามูลนิธิได้เลยใช่แล้วก็จะได้ของที่เป็นมงคลไว้กับตัวด้วย
เข้าโรงพยาบาล
เออ
แล้วเราก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นเขาด้วยเพราะว่าโรงพยาบาลเป็นสถานที่ของคนเจ็บอ่ะ
แล้ว อืม เออ
ครับ
เป็นสถานที่ที่ต้องการรับความช่วยเหลืออยู่แล้วอะค่ะ
อืม เอออ่ะเรื่องของเราบ้าง
อันนี้บอกว่าอีก 5 ปีเราจะเกษียณ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เหลือกี่ปีฮะตอนนี้
นับเลยเหรอ
เหลืออีกหก
ฮะเพิ่มขึ้นมาเหรอ
ทำไมมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
ก็เหลืออีกห้าค่ะเพราะว่าอย่างตอนนี้เราก็คือทุกคนก็หน้าขวัญอาจจะสวยหน้าขวัญอาจจะเด็กใช่ไหมแต่ว่า
เออ เดี๋ยวขลาสกิดเดี๋ยวพี่ชมให้ตรงนี้
ไม่ไม่อันนี้ให้เราเขียนนะ
ไม่ได้พี่ช้าไป
อ๋อโอเคโอเค
เออหนูตบเองแต่ว่าคือด้วยอายุเราอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเราทำงานเหนื่อยเนี่ยมาตั้งแต่
เออ
อืม
เรา
เด็กๆเนาะ
เด็กๆแล้วแล้วก็พอถึงวันหนึ่งมันเป็นสิ่งที่เราอยากสร้างสิ่งที่แบบให้เต็มที่เลยธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางบริษัทแม่บ้าน
อืม อืม
จะเป็นร้านทำเล็บที่เรากำลังจะเปิดเนี่ยค่ะเพราะว่าเราทำในสิ่งที่เรารักเราชอบแล้วก็ในวงการแล้ว
อืม อืม
พอต่อไปเราก็จะรู้ว่าอะสมมติ 60หรือประมาณเนี่ยอีก5 ปีขวัญก็จะอยากอยู่เฉยๆแล้วก็ให้น้องๆเขาทำงานกันต่อไป
อืม
อย่างเงี้ยเพราะเราสร้างมาให้แล้วไง
หรือว่า เป็นเพราะว่าธุรกิจของเรามันไปได้สวยหรือเปล่ามันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เราอยากเกษียณตัวเอง
มันตัด
ก็ไปได้สวยค่ะแต่ว่า อย่างหนึ่งที่เวลาการบริหารยากที่สุดก็คือเรื่องคนเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยมันก็เหมือนเราใช้เวลาในการ
อืม
include คนเข้ามาเรื่อยๆเพื่อที่เราจะรู้ว่าเราจะให้ใครทำบริษัทเราแล้วไปต่อได้
อืม
อย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นคนที่เราไว้ใจแล้วเราก็ดูอยู่ห่างๆเพราะว่าตอนนี้เราดูอยู่แบบใกล้ชิด
อืมแต่ว่าสกรีนได้ปลอดภัยแล้วใช่ไหมเพราะก่อนอันนี้ก็เคยมีเคสแบบโดนแม่บ้าน
มาก
โกงพนักงานโกงไป
ก็ไม่ปลอดภัยหรอกค่ะเพราะทุกวันนี้ก็ยังโดนเพราะว่าอย่างเราเป็นดารานักแสดงอะคนอื่นอาจจะมองว่า
อืม
หาเงินง่ายจ่ายตังค์ง่ายอย่างเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากช่วยคนนะแต่บางทีคนก็ไม่สมควรที่จะได้รับความช่วยเหลือจากเราเท่าไหร่
อืม อืม
อย่างค่ากระจกตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับนะ
เออ
หายไปอยู่ดี
ตามช่างอยู่หรืออะไร
ก็ตั้งแต่น้องคนนั้นนะคะที่ขวัญลงเฟซว่าให้เอาเงินมาคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วงานที่เขาทำจบเนี่ยก็ยังทำไม่เสร็จ
เออ อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะให้เป็นในเรื่องของฝ่ายกฎหมายเขาดำเนินไปเพราะว่าน้องเขาก็ยังทำตัวเหมือนไม่รู้สึกอย่างเงี้ย
ผู้รับเหมาไง ตกแต่ง
เออแต่ว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรไปยังคะขวัญ
ค่ะก็ทำอยู่ค่ะ
อันนี้เคสเดิมใช่ไหมครับขวัญที่มันมีปัญหากับเรื่อง
เคสเดิมใช่แต่ว่าน้องเขาหายตัวไป
อืม
ก็คือเขายังอยู่แหละไปกินไปเที่ยวไปใช้ชีวิตของคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่
อืม
แต่ว่าในเรื่องของการที่เขาเอาเงินจากเราไปเนี่ยการทำงานเขาไม่ได้แบบว่าเอามาคืนให้เราในส่วนนี้ อย่างเงี้ย
อืม
ไม่ใช่คนที่ดาราแนะนำใช่ปะเห็นว่าหลังจากนั้นก็มีใครมาช่วยดูแลเรื่องการตกแต่งบ้าน
ใคร อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คนละคนใช่ปะ
อันนี้จะเป็นพี่สนิท
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อยู่
อืม
มองหลายรอบแล้ว
นี่ไง
เออ
มองหลายรอบแล้ว
เออ
ย้อนกลับมาเรื่อง
บ้าน บ้านเรานี่คือปัญหาตรงนี้
ไม่ใช่บ้านค่ะจะเป็น
อืม
เป็น
คน บริวาร
Lucy Beauty ค่ะ
อ่
อืม
ใช่แล้วเราก็มีการสร้าง
า
decorate อะไรที่มันแบบสวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากเอาคนที่เรารู้จักมา
อ่า
อืม
แต่คนรู้จักนี่แหละ
อืม เนาะ
หลายที่สุด
ใช่
จริงๆขวัญที่บอกว่าคิดเกษียณคือเกษียณจากการ
เออ
เออ
เป็นดาราเลยเหรอ
ก็อาจจะเกษียณจากการที่เราไม่ได้ทำงานหนักแบบนี้อะค่ะ
อืม
อืม
อย่างเรื่องการที่เราเป็นดาราเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ดึงความอุษามณีออกไปได้อยู่แล้วอะ
อืม
คือขวัญอุษามณีก็ยังเป็นขวัญอยู่อย่างนี้แหละเพียงแต่ว่า
อืม
เมื่อก่อนเราถ่ายละคร4เรื่องต่อปีใช่ไหมคะตอนนี้เราก็มา2เรื่องต่อปีพอต่อไปเราทุกคนไม่มีใครอยากใช้ชีวิตทำงานหนักมาตั้งแต่
อืม
ต้นจนถึงจบหรอกแต่เราทุกคนต้องมี
อืม
goal เพียงแต่ว่า goal ของขวัญขวัญชัดเจนว่ามันคืออะไร
อืม
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ข้างในของขวัญหรอกขวัญบอกให้ทุกคนเพราะว่าอย่างน้อยคือ
อืม
บางคนอาจจะคิดย้อนกลับตัวเองได้ว่าแล้ว goal ของฉันน่ะคืออะไร
อืม
คุณจะทำงานของคุณถึง60ปีหรอ
อืม
อืม
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันก็
อืม
return กลับกันไปมีเป้าหมายให้ชีวิต
อ่า
อืม
อย่างตอนเนี้ยใครที่แบบว่าอะทำงานกันไปโดยที่ไม่มีเป้าหมายทำไปแต่ละวันแต่
อืม
คุณต้องคิดได้แล้วว่าคุณทำงานมาคุณจะเอาเงินไปทำอะไรต่อยอด
อืม
แล้วต่อไปถ้าคุณไม่มีครอบครัวคุณจะเอาใครมาเลี้ยงดูถ้าไม่ใช่เงินตัวเอง
อ่า
จะทำเงินเรางอกยังไงถูกป่ะ
อืม อืม
ขวัญ
มันก็
คุณแม่โอเค
มันแอบเสียดายไหมกับชื่อเสียงที่เราสั่งสมมาแล้วถ้าเราจะแบบเฮ้ยเฟดพักไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันไม่ถึงขั้นแบบว่าตัดขาดวงการถูกไหม
คืออย่างที่ขวัญบอกว่าขวัญเกษียณแต่ว่าชีวิตของคำว่าขวัญอุษามณีก็ยังไม่ได้ไปไหน
อืม อืม
อืม
ขวัญก็ยังอยู่ที่เดิมใครไปไหนทำอะไรกับเรายิ้มให้เราขอลายเซ็นเราขวัญก็คือให้เพราะว่ามันคือชีวิตขวัญไปแล้วอะแต่คำว่าเกษียณคืองานของขวัญในการที่ขวัญทำงานมุ่งมานะหนักเหมือนทุก
อืม
ถ่ายละครหรืออะไรอย่างเงี้ย
วันเนี้ย เราก็จะอยู่แต่ครอบครัวของเราแล้ว
ก็คือ
อ่
เพราะว่า
ลดการทำงานหนักลง
า
ใช่ว่าขวัญก็ต้องมีครอบครัวมีลูกมีคุณพ่อคุณแม่สามีหรือฝั่งขวัญที่ต้อง
อืม อืม
อ่า
ดูแลใช่ไหม
อ่ะแล้ววัยเกษียณ
แต่ว่างาน
เราต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่เพราะต่างคนก็คิดว่าวัยเกษียณต้องมีเงิน20 ล้าน30 ล้าน100 ล้านเรา
คือเรื่องเงินไม่ได้มีคุณค่าสำหรับขวัญขนาดนั้นเพราะว่าเราอยู่ได้อยู่แล้วเงินเท่าไหร่แต่ว่าเอาให้มัน save ถึงตัวเราแล้วก็
อืม
ตอนนี้เราเอาสิ่งที่เรามีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์อะค่ะใช้ร่างกายใช้หน้าตาเราใช้ชื่อเสียงเราเพราะว่าอย่างถ้าขวัญอุษามณีอีก20ปีข้างหน้า
อืม เออ
ขวัญก็จะขายในอีกเจนหนึ่งแล้ว
อ่าก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
แต่ ใช่อาจจะแบบว่าอะ
อืมแต่ว่างาน
ยาแคลเซียมแล้วอะ
เออ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าลิปสติก
แคลเซียมคอลลาเจน
เออ
ใช่
ครีม
ไม่ใช่แบบว่าลิปสติกสวยๆต่อไปมันก็คงเป็น
แอนไทเอจจิ้งอืม
anti aging แล้วอะไร
แสดงว่าขวัญคือแค่จะลดงานหน้าจอเพื่อให้ตัวเองแบบมีชีวิตของตัวเองมากขึ้นถูกไหม
ใช่ลดงานทุกอย่างค่ะเพื่อให้เราได้แบบมีชีวิตอยู่กับแบบอยู่กับครอบครัว
เออ เออ
ดูแลกุหลาบอย่างเงี้ยดูแลน้องหมา
เออ เออ
งานก็ให้น้องทำไป
เออ
เออแต่ที่บอกว่าเตรียมตัวจะแบบว่าแต่งงาน
อย่าง การเตรียมตัวที่บอกว่าเราบอกว่าเรื่องครอบครัวมีลูกนี่คือ
แต่งงานที่ว่าเกษียณแล้วเตรียมเออ
แต่งงานก็ถ้าถึงเวลาก็น่าจะแต่งอะค่ะถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่ใช่
อืม
อย่างตอน
เราอะอยากแต่งตั้งแต่วันแรกเลยตั้งแต่เราอุแวะอุแวะออกมาอยากแต่งงานเลย
เหรอเธอแวะปุ๊บสวมแหวนหน่อยอย่างนี้เลยเหรอ
ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่ดูการ์ตูนแบบว่าซินเดอเรลล่าอะไรเงี้ยที่เราเห็นเจ้าชายเราก็อยากมีแบบว่าขึ้นรถฟักทองเงี้ยเป็น moment แบบนั้นไม่ต้องกระซิบถามได้
อ่า moment เนาะเออ ไม่
ไม่ข้างบนจะเริ่ม
เลย
นี่ไง
แล้ว
<laughs> ฉันจะเข้าประเด็นนี้ว่าแล้วฝากไข่ไหม
ฝากไข่ เราบอกว่า
ไม่
เพราะเธอ
ไม่จำเป็นต้องฝาก
ฝาก
อยากจะมีลูกมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฝากดูถูกอ่ะ
อะไรนะ
บ้ามัน สุขภาพแข็งแรงในวัยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ถูก ไม่คืออย่างที่ขวัญนะคะขวัญก็ทำไปอย่างธรรมชาติอะค่ะ
เออ
ถ้าเกิดว่าเขาอยากเกิดมาเป็นลูกขวัญอะขวัญก็ให้เขา
ไม่ฝาก
อืม
เกิดเพราะขวัญเลี้ยงดูแลได้
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อม ขวัญก็ไม่เป็นไรเราก็รออะไรอย่างเงี้ย
อืม จะมาตอนอายุเท่าไหร่เราก็ไม่ได้ซีเรียส
ก็มันก็คือเป็นไปตามร่างกายเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะขวัญไม่ได้แบบคือการที่ขวัญจะมีลูกอะคู่ของขวัญเขาก็ต้องมาให้ทันด้วย
อืม เออ เออ
นึกออกปะ
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าขวัญตั้งใจจะมีลูกแล้วคู่ของขวัญเขามาไม่ทันอ่ะมันก็ไม่ใช่ความผิดของขวัญที่ขวัญต้องตั้งหน้าตั้งตารอเขาเพราะว่าชีวิตคนเราไม่ได้มีเมนว่าไม่ได้มีเมนในชีวิตว่าแบบเอ้ยมีลูกเนี่ยคือประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วไม่ใช่
อ่า
จริงๆเราคาด
อืม
ขวัญมีหลานนะขวัญก็เลี้ยงหลานได้สวย
หวัง อืม
เออ
ด้วย
เอ
เออจริงๆ
เออ
อ
จริงๆเราคาดหวังและตั้งตารอกับการมีคู่มากับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยนะวันเนี้ย
เออขวัญมีความสุขกับการที่ขวัญ มีคนที่เขาเป็นผู้นำให้กับขวัญเป็นคนที่จริงใจให้กับขวัญแต่ขอให้เขาเป็นอย่างเงี้ยให้อีกนานๆแต่คำว่าผูกมัดด้วยการแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อืม
ให้เป็นไปตามวาระแล้วก็ความเหมาะสม
อืมอ่ะโอเค
ก็